ข้อยละเมื่อยนำยายไล เบิดมื้อเบิดเว็น บอกลาวไปนอนเด้อพี่น้องเอ้ย ลาวพักผ่อนได้ เอาครับ เอาแต่ผู้เดียวอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องเอ้ย โอ้ ข้อยละยอมเจ้าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ยอมยายไล สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหล่าอุ๋งอิ๋งทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ มาทักทายกันพี่น้อง คือเก่าคือเดิมกับหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง มื้อนี้บ่ใครได้ลงคลิป เบิ่งอย่างเดียวพี่น้อง เบิ่งแต่ยายไล ยังว่าบอกลาวไปนอนแหน่ ข้อยตาสิเป็นยางแล้วเบิ่งแต่ลาวอยู่นี่ จัดผู้เดียวหนักเลยมื้อนี้ก็ได้ โอ้ย โพดโพเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เฝ้าอยู่บ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งเบิดมื้อเลยมื้อนี้เบิ่งนี่ ถ่ายแต่เวลา FC มาหลายบ้านอีหล่ามื้อนี้ มาหลายแฮง พ่อๆ แม่ๆ โอ้ มีแต่เรื่องประทับใจ เงินก็ว่าซั่นหลั่งเข้าหลั่งเข้าพี่น้องเอ้ย มีแต่เรื่องมหัศจรรย์ เรื่องแต่ขนลุกพี่น้อง นี่ อันนี้ก็คลิปหนึ่งอีกนี่ เพิ่งโพสต์บางใดๆ เนาะพี่น้องเนาะ ยายไล มี นี่ล่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จละ เสร็จเนาะ ซ่อนยายไล โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อเช้าก็มี FC ท่านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ เพิ่นนั่น เพิ่นขายอิหยัง เพิ่นขายอิหยังบ่ได้ ขายตำกล้วยนะ แม่ค้าตำกล้วยนะ เพิ่นขายบ่ได้จักเทื่อ เพิ่นเลยขออีหล่าซอยมื้อ แต่ขนคิงลุกเนาะพี่น้องเนาะ แต่เหลือเชื่ออีหลีเด้ เนี่ย
คิดว่าจะมีแบบนี้ เดี๋ยวลูกก็ตื่น
นี่ยายนี่เนี่ย เพิ่นเนี่ย
อุ๋งอิ๋งเป็นแม่หมู่สูว่ะ
เออ
หมู่สูคือพากันสะออนแท้ๆ
เออ
แล้วมันเป็นหยังล่ะ ของบ้านของเฮา
แล้วมันก็เกิดผลกับเราจริงเนาะ
แม่น แม่น มานี่นี่ตำรวจอยู่ศรีสะเกษลัดเบิดซุหม่อง เขาจับเบิดรถเขา เขามาจับ เขาบ่มีหยังเลย
เออ
พอเขาได้ต่อ
เขาเห็นลูกบ่
บ่ บ่เห็น เขาใส่ถุงไว้
ขายตำกล้วยแต่เช้าจนเที่ยงได้สามครก
ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์เนาะ บ่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะ
แม่นอีหลี ขายได้จะว่าฮอดเที่ยงเอาได้สามครกเอาเนาะ แต่ว่าอิงเอ้ย คันแม่ขายบ่ได้แม่บ่ได้ไปแล้วลูกเอ้ย ก็เลยว่า จักมาแต่ไสบัดนี้ เทื่อละห้าครกหกครกตำก็บ่ทัน
ก็ได้ซื้อผักซื้อหญ้ามาให้
แม่น ได้ซื้อผักซื้อหยัง ส่งผักสังฆทานมาให้ลูก
สุดยอด
มันพากันนั่งไล่ก็มักเบิดเฮียน เขาพากันนั่งไล่
ก็ให้
ยังเช้ายังมาอีก
เขาบอกอีหล่าซอยก็หลั่งมาแต่ทางใดพี่น้องเอ้ย มาเทื่อละสี่ห้าครกแล้วตำนำก็บ่ทันพี่น้อง ตะเงินบ่พี่น้องหมู่เจ้าว่า การเล่นๆ นี่คลิปหนึ่งนี่เนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้นอนดอก เพิ่นอิหยังสำเร็จแล้วบ่ เพิ่นโอนมาให้พ่อวุฒินอร์เวย์ สอง สาม
เอาแต่เงินอย่างเดียวอีหล่ามื้อนี้นะ โอ้ย โอนมาแต่ละคนบ่แม่นน้อยๆ เด้ แต่หลักหมื่นพุ้นเด้ เสี่ยนนท์ก็ 10,000 มื้อนี้
นอร์เวย์มอบให้ 10,000 คะแนน
ขอบคุณพ่อวุฒินอร์เวย์ด้วยค่ะ
พุ้นน่ะ
อันนี้มันสิไปทำบุญ
ซ่อนเนาะพี่น้องเนาะ พ่อวุฒินอร์เวย์โอนมาให้อีหล่า เพิ่นบนหยังสำเร็จบุ เพิ่นเลยโอนมาอีหล่า 10,000 พี่น้อง สุดยอดอีหลี แต่เงิน แต่เหลือเชื่ออีหลีเด้พี่น้อง
พ่อวุฒินอร์เวย์
เรื่องบ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดอยู่นอร์เวย์เพิ่นยังโอนมาให้ตั้ง 10,000 น่ะ เพิ่นบนอีหล่าไว้จั่งใด เพิ่นสำเร็จหยังก็บ่รู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่ได้บอก เพิ่นโอนเงินมาให้อีหล่า 10,000 แหม โอ้ย โพดโพ เกิดมาทั้งมันบุญบารมีหลายอีหลี มีแต่คนฮักคนแพง มีแต่คนจะเอาหยังมาให้ เอาเงินมาให้ เอา บ่แม่นน้อย ไลฟ์สดกับยายไลก็ได้เกือบแสนพี่น้อง ไลฟ์สดบางช่วง ช่วงเที่ยงๆ เนาะ เราสิเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ ได้เงินเป็นหมื่น โอ้ ได้เงินเกือบแสนเนาะพี่น้อง 90,000 กว่าว่ายายไลว่า อีหล่าร้องเพลงแล้วก็ไลฟ์สดกับยายไลช่วงเช้า หลายคนหลายที่มาหาอีหล่า โอ้ เงินบ่แม่นน้อยๆ เข้าบ่น้อยเด้อพี่น้องมื้อนี้ โอ้ ปลื้มใจนำเนาะ หนุ่มภูลังกาก็บ่ได้เฮ็ดหยัง แทบบ่ได้เฮ็ดคลิปเลย เบิ่งแต่ ไล่เบิ่งแต่คลิปยายไลผู้เดียวเลยมื้อนี้ แป๊บเดียวลาวก็โพสต์ แป๊บเดียวลาวก็โพสต์เนาะ โอ้ย โพดโพยายไลนี่ ยอม <laughs> ลาวดี มื้อละ 30 20 คลิปนี่มันบ่แปลกนะพี่น้อง ลาวไล่มาแต่เช้าพุ้นผู้เดียว ลาวยองอยู่ ว่าสินอนแล้วก็มีเงินเข้า เดี๋ยวก็อันนี้เข้า อันนั้นเข้ามาให้อีหล่าเนาะ ลาวก็เลยบ่ได้นอน ลาวก็อดเฮ็ดคลิปไว้ ลาวก็ต้องมาเฮ็ดคลิป โอ้ย โพดโพ หลายคักหลายแน่ คนมาหาอีหล่ามื้อนี้ก็ โอ้ บ่ธรรมดาพี่น้อง มีแต่ FC เพิ่นมาเทิงกอดเทิง โอ้ เพิ่นดีใจ เพิ่นมาหาอีหล่าแหม โพดโพเนาะ เฮาเห็นภาพบรรยากาศ คล้ายว่ามื้อนี้เกาะติดบรรยากาศบ้านอีหล่าอย่างเดียวเลยมื้อนี้ บ่ไปไสเลย เห็นแล้วก็ปลื้มใจเนาะพี่น้องเนาะ บางเคสก็เห็นแล้ว หนุ่มภูลังกาก็น้ำตาสิไหลนำ เห็นเพิ่นประสบความสำเร็จนะพี่น้อง คือจั่งยายอันนี่ล่ะ ขายตำกล้วยล่ะพี่น้อง ลาวขายแต่เช้าจนเที่ยงเนี่ย ได้สามครกพี่น้อง พอลาวอธิษฐานบอกให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งซอยแม่แหน่เด้อ ซอยขายซอยหยังสิประมาณนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแม่ขายบ่ได้ แม่บ่ได้ไปหาอีหล่าเด้อเนาะ พอแต่บ่ายมาล้างข้าวล้างข้าวพี่น้อง มาแต่ละสี่ครกห้าครก ขายนำก็บ่ทันพี่น้อง จนลาวได้ขายแล้ว ลาวก็ได้ ซื้อผักซื้อหยังมาซอยบุญงานบุญกฐินบ้านอีหล่า ขนมารถพ่วงลาวแล่นมาแต่ไสบุ จำบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณ 60 โลลาวว่า ขับรถพ่วงมากับลูกลาว ลาวทั้งเว้าทั้งปลื้มใจ เว้าทั้งไห้เนาะ ลาวก็ได้ เห็นแล้วก็ หนุ่มภูลังกาก็ โอ้ น้ำซึมนำลาวคือกันล่ะ ช่วงลาวไห้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นลาวเว้า โอ้ ลาวทั้งเว้าทั้งเหลือใจนะ ผู้ใดบ่เชื่อก็อย่า ลาวเชื่อเนาะ ลาวฮักหลายเนาะ ผู้ใด ลาวขนาดเอารูปอีหล่าห่อไว้ในถุงยางอย่างดี แล้วก็ตั้งไว้หน้าร้านลาวอย่างดีเนี่ย ตั้งไว้ในตู้ไอ้ของลาวหั่น รูปภาพอีหล่า แล้วลาวสิมีรูปภาพมาอีกสองภาพ ลาวสิมาให้อีหล่าเซ็น แล้วลาวสิไปอัดกรอบไว้ว่าซั่นพี่น้อง เบิ่งเอาดูความฮักความแพง FC แต่ละคนมาหาอีหล่าบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง มีแต่เรื่องราวมหัศจรรย์อีหลีเด้ เพิ่นแต่ละคนเพิ่นมาหาอีหล่า โอ้ แล้วก็มีคนหนึ่งเนาะ เพิ่นหาย เพิ่นหายจากโรคมะเร็งบ่พี่น้อง เพิ่นมากับแฟนเพิ่น เพิ่นหายจากโรคมะเร็งย้อนอีหล่า เพิ่นเลยมาหาอีหล่าอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นเคยเป็นมะเร็งนะ เพิ่นหาย เพิ่นก็เลยมาหาอีหล่ามื้อนี้ ยายไล่ลาวเก็บทุกช็อต หนุ่มภูลังกาก็ได้ไล่เบิ่งเบิดทุกช็อตแหละพี่น้อง มื้อนี้หล่ากำลังสิเริ่มแต่งตัวไปงานต่อแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวมื้อนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะ สาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่หมอชิต 2 ก็ยกเลิกไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ยกเลิก น่าสิเกี่ยวกับถูกร้องเรียนนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่ามันเคยร้องเรียนเป็นรอบหนึ่งแล้วเนาะ ปีที่แล้ว เขาเจ้าบ่ให้แสดงนะ ยกเลิกไปรอบหนึ่งแล้ว รอบนี้ก็สิคือกัน ยกเลิกคือกันล่ะพี่น้อง คิดว่าเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็มีมาเรื่องเว้าความประทับใจบ้านอีหล่ามาสู่พี่สู่น้องฟังเนาะพี่น้อง บรรยากาศบ้านอีหล่าเนาะ ครึกครื้นแฮงพี่น้อง คลิปนี้ก็หนุ่มภูลังกาเว้าผิดเว้าถูกประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มาคอมเมนต์แล้วก็มาชมคลิปให้หนุ่มภูลังกา อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ